สวัสดีครับ ชาว KN Soccer พบกับผมโอม KN Soccer วันนี้เรามีข่าวถึง 3 ข่าวด้วยกันนะครับ ที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เริ่มที่ข่าวแรกกันเลย ถึงแล้วเมสซี่เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัว มาถึงกรุงปารีสเรียบร้อยแล้วท่ามกลางแฟนบอลที่มาต้อนรับอย่างคับคั่ง โดยที่เจ้าตัวก็ใส่เสื้อยืดคำว่าปารีสเป็นการเรียกสีสันด้วย ซึ่งการมาของเมสซี่ทำให้เพื่อนร่วมทีมอย่างดอนนารุมม่าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ดอนนารุมม่าผู้รักษาประตูปารีสแซงต์แชร์แมงให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตอิตาเลียว่า เราจะได้เห็นกันว่ามันจะถูกประกาศเป็นทางการหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะ ผมมีความสุขมากที่เลโอย้ายมาที่นี่ เขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ดังนั้นผมจึงตื่นเต้นและมีความสุข มันเป็นเกียรติที่ได้ลงเล่นกับเขา คาดว่าเมสซี่จะเข้าตรวจร่างกายกับเปแอสเชในวันนี้ทันที ก่อนที่จะมีพิธีแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันพุธนี้ โดยนักเตะจะเซ็นสัญญา 2 ปีนะครับ พ่วงออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี ก็แฟนๆปารีสก็เตรียมลุ้นกันเลยนะครับ ตอนนี้มาต่อที่ข่าวของลูกากูกันนะครับ ตามรายงานข่าวของนักข่าวชื่อดังโรมาโน่ หัวหอกวัย 28 ปี เตรียมตัวย้ายกลับสแตมฟอร์ดบริดจ์สโมสรที่เขาเคยสังกัดสมัยยังเป็นดาวรุ่ง หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายตกลงค่าเหนื่อยกันได้ที่ 97.5 ล้านปอนด์หรือ 115 ล้านยูโร และมีการตรวจร่างกายเบื้องต้นที่อิตาลีเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ดาวยิงทีมชาติเบลเยียมนะครับ จะบินไปตรวจร่างกายและเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายที่ลอนดอน และลูกากูเซ็นสัญญาที่ลอนดอนรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 12 ล้านยูโร โอ้โห สุดยอดเลย ดีใจกับแฟนเชลซีด้วยนะครับ ได้กองหน้าจอมถล่มประตูกลับสู่ถิ่น ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ จากทวิตเตอร์ของแมนซิตี้ได้รายงานว่าเรือใบสีฟ้าจับกองหลังทีมชาติอังกฤษต่อสัญญายาว หลังนักเตะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ซิตี้แถลงยืนยันจอห์นสโตต่อสัญญาออกไปถึงปี 2026 แล้วนะครับ ซึ่งจอห์นสโตนะครับกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งในซีซั่นที่ผ่านมา หลังก่อนหน้านี้ฟอร์มตกหนักจนทำท่าว่าจะหมดอนาคตไปแล้วนะครับ เมื่อเขาจับคู่กับรูเบน ดีอาร์สได้อย่างแข็งแกร่งจนช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและคาราบาวครับ ล่าสุดเรือใบสีฟ้าจึงตอบแทนผลงานของแนวรับวัย 27 ปีนะครับ ด้วยการมอบสัญญาฉบับใหม่ หลังสัญญาฉบับปัจจุบันของนักเตะจะหมดลงในปีหน้าสำหรับสโตนนะครับ ย้ายมาเล่นกับซิตี้ในปี 2016 ด้วยค่าตัว 47.5 ล้านปอนด์ ลงไปเล่นแล้ว 168 เกม ทำได้ 10 ประตู ช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย FA คัพ 1 สมัย และลีกคัพ 4 สมัย แม่ ดีใจด้วยนะครับ จอห์นสโตนได้ต่อสัญญากันยาวๆไปเลย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับข่าวที่ผมนำเสนอในวันนี้ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ทาง KN Soccer ก็จะนำเสนอกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับชาว KN Soccer สวัสดีครับ